บ้านนะคะ วันนี้เราจะมาทำโยคะยืดเหยียดประจำวันกันนะคะ ใครพร้อมแล้ว ทักทายกันได้นะคะ งอศอกสองซ้อนสองนะคะ เอาแขนซ้าย เอาแขนขวา ซ้อนมือเข้าพับแขนซ้ายนะคะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกกดศอกลงมาแล้วยืดไหล่ลง ดึงไหล่ลงมามาหา ลงจากใบหูนะคะ ยืดคลายบริเวณบ่าไหล่นะคะ ไม่เกร็งบ่านะคะ ค่อยๆยืดออกไป หายใจหายหายใจเข้าหายใจออกระหว่างค้างท่าตลอดนะคะ เปลี่ยนข้างค่ะ งอศอก เปลี่ยนข้างค่ะ จับเอาข้อมือจับด้านในได้ จับไม่ได้จับด้านนอก หายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่ะ ยืดไหล่ลงค่ะ ค่ะ ขึ้นค่ะ ลดลงนอนหงายค่ะ ดึงเข่าขวาเข้ามากอดแนบลำตัวค่ะ หายใจเข้า หายใจออกยกศีรษะชิดเข่าค่ะ ดึงหน้าขาลงมาแนบท้องนะคะ นวดช่องท้องนะคะ เวลายกศีรษะขึ้นมาจะรู้สึกเมื่อยคอเมื่อยบ่านะคะ พยายามรีแลกซ์นิดนึงนะคะ ยกเท่าที่เราไหวนะคะ แล้วหายใจออกยาวๆท้องยุบ หน้าขาจะได้กดนวดท้องได้นะคะ ช่วยกระตุ้นการทำงานในช่องท้องแล้วขับลมค่ะ ลดลงค่ะ ท่านี้นะคะ ตอนเช้าๆตื่นมาทำได้เลยนะคะ เปลี่ยนข้างค่ะ กอดเข่าซ้ายค่ะ หายใจเข้า หายใจออกยกศีรษะชิดเข่าค่ะ ดึงหน้าขาลงมานวดท้อง ค่ะลดลงค่ะ กางแขนออกระหว่างไหล่ค่ะ เอาเข่าสองข้างแนบลำตัว หายใจเข้าค่ะ หายใจออกกดเข่าลงซ้ายหันหน้ากลับขวาค่ะ จะช่วยยืดผ่อนคลายบริเวณ สะโพกและหัวไหล่นะคะ หายใจเข้ายกขึ้นค่ะ หายใจออกกดเข่าลงขวา หันหน้ากลับซ้าย ที่สำคัญคือ หัวไหล่จะต้องติดพื้นด้วยนะคะ ท่านี้นะคะ หายใจเข้ายกหัวเข่ากลับขึ้นมาค่ะ หายใจออกกดเข่าลงซ้ายค่ะ หันหน้ากลับขวาค่ะ ระหว่างค้างท่าอย่ากั้นลมหายใจนะคะ เดี๋ยวจะหน้ามืดนะคะ หายใจเข้าหายใจออกลึกๆยาวๆค่ะ หายใจเข้ายกกลับขึ้นมา หายใจออกกดเข่าลงขวา หันหน้ากลับซ้าย หายใจเข้าขึ้นค่ะ ต่อไปท่าขึ้นสะพานค่ะ ตั้งเข่าค่ะ จับข้อเท้าค่ะ ส้นเท้าจะอยู่กระดูกประมาณกระดูกรองนั่งนะคะ เช็คปลายเท้าด้วยนะคะ ปลายเท้าจะไม่แบะออกด้านข้างนะคะ ปลายเท้าจะอยู่ตรงๆนะคะ เวลาขึ้นนะคะ เวลายกต้องยกขึ้นทั้งทุกส่วนนะคะ หายใจเข้า หายใจออกดันสะโพกขึ้นมาก่อนเลยค่ะ แล้วค่อยๆดันหลังกลางหลังล่างขึ้นมาค่ะ พอสะโพกขึ้นแล้วค่อยยกหลังขึ้นค่ะ หลังขึ้นแล้วค่อยยกอกขึ้น ดันอกขึ้นมาหาคางค่ะ เราไม่กดคางลงมาหน้าอกนะคะ มองตรง ดันอกขึ้นมาหาคาง ไหล่จะถูกดึงห่างใบหู สติอยู่ที่ลมหายใจ จะได้ช่วยใช้กล้ามเนื้อต้นขาในท่านี้นะคะ ช่วยเพิ่มความแข็งแรงของกระดูกแนวสันหลังด้วยนะคะ ค่อยวางหลัง บนหลังวางหลังล่างและสะโพกลงค่ะ วางลงกลับมาเบาๆนะคะ กอดเข่าแนบลำตัวค่ะ เป็นการยืดคลายหลังล่างค่ะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกยกศีรษะชิดเข่าค่ะ ค่ะลดลงค่ะ เหยียดแขนขวาขึ้นเหนือศีรษะแล้วตะแคงตัวไปด้านขวา แล้วยกตัวขึ้นช้าๆค่ะ ต่อไปเป็นท่า แมวค่ะ คุกเข่าตั้งเข่าขึ้นนะคะ มือวางด้านหน้า ให้ตำแหน่ง มือกว้างประมาณหัวไหล่ตัวเอง เอาหัวไหล่ด้านนอกนะคะ กางนิ้วออกกระจายน้ำหนัก เช็คข้อมือด้วยนะคะ ข้อมือจะไม่บิดเข้า ไม่บิดเข้าแบบนี้นะคะ มันจะตรงๆไปด้านหน้าแบบนี้นะคะ หายใจเข้าค่ะ แอนหลัง แอนหน้าขึ้น เห็นไหมเอ่ย ขยับให้ดู เข้าแอนหลังค่ะ หายใจออก โก่งหลัง จะคุหลังขึ้น กดคางชิดอก หายใจเข้าแอนหลังค่ะ หายใจออกโก่งหลังขึ้น คางชิดอก หายใจเข้าแอนหลังลงเงยหน้าขึ้น ยืดอกขึ้นไปด้วย หายใจออกกดหลังขึ้น กดคางชิดอกค่ะ หายใจเข้าแอนหลังลงแงนหน้าขึ้น หายใจออกโก่งหลังขึ้น กดคางชิดอก หายใจเข้าแอนหลังลงแงนหน้าขึ้น หายใจออกโก่งหลังขึ้น เก็บคางชิดอกค่ะ ท่านี้จะช่วยให้หลังแข็งแรงนะคะ แล้วตั้งปลายเท้าค่ะ ยกศีรษะลง อยู่ในท่าสุนัขก้มหน้าหรือ downward facing dog ใครที่ตั้งขา ตึงงอเข่านิดนึงได้นะคะ แต่ดันสะโพกไปสูง พอเราตึงมากนะคะ แต่เราอยากยืด เราก็ขยับส้นเท้า กดส้นเท้าสลับกันนะคะ จังหวะหายใจออกให้ค่อย ให้กดถึงพื้น แต่ถ้าใครทำได้แล้วก็คือกดส้นเท้า ไว้กับพื้นเลยค่ะ ยกขาขวาขึ้นสูงค่ะ ขาซ้ายออกแรงเหยียบไว้ ก้าวเท้าขวา ไว้ระหว่างมือค่ะ ใช้มือข้างเดียวกับขวา ใช้มือขวาผลักผลักเท้ามาอยู่กับเดียวกันกับมือค่ะ ปลายเท้า สี่สิบห้า องศานะคะ ใครมือไม่ถึงพื้น เอามือวางบนขาแค่นี้พอค่ะ พยายามให้สะโพกเสมอกันด้วยนะคะ ใครที่มือถึงพื้น เอามือแตะพื้นแล้วยืดหลังค่ะ หายใจออกค่อยๆก้ม ใครวางฝ่ามือได้วางลงกับพื้นนะคะ หัวไหล่ผ่อนคลาย หายใจยาวๆ ค่อยๆส่งลม หายใจไปคลายใต้ขาค่ะ ดึงเท้าขวากลับไปด้านหลังค่ะ ยกสะโพกกดศีรษะ ต่อไปยกขาซ้ายขึ้นสูงค่ะ ขาขวาเหยียบแน่นๆ ก้าวเท้าซ้ายวางพื้นระหว่างมือเหมือนเดิมค่ะ ก้าวไม่ถึงเอามือซ้าย ผลักมาเหยียบเท้า เท้าขวาเบี่ยง สี่สิบห้า องศา วางมือที่พื้นหรือวางบนขาเลือกเอาค่ะ หายใจเข้ายืดหลังขึ้น หายใจออกค่อยๆก้มลงมา ขาทั้งสองข้างออกแรงไปด้วยนะคะ ค่ะ ก้าวเท้าขวามาด้านหน้าค่ะ เท้าว่างประมาณความกว้างสะโพก หายใจเข้า ยืดหลังขึ้น ใครไม่ถึงพื้นแตะขาแตะหน้าแข้งเลยค่ะ หายใจออก ค่อยๆจับหลังข้อเท้าค่ะ ดึงลำตัวให้แนบไปกับหน้าขาค่ะ ย่อเข่าค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สำหรับโอ้ย สำหรับโยคะในการบริหารในทุกๆวันนะคะ ถ้าสำหรับวันนี้คือสามารถทำได้ในทุกๆวันเป็นการยืดเหยียดร่างกายนะคะ และเดี๋ยวมาดูกันว่าพรุ่งนี้จะจะเอาท่าอะไรมาฝากนะคะ วันนี้เอาซอฟต์ๆให้เริ่มจากการเริ่มในท่าง่ายๆทำได้ในทุกๆวันก่อน แล้วค่อยๆฝึกท่าที่ค่อยๆยากขึ้นนะคะ อย่าเพิ่งหักโหม เริ่มฝึกในท่ายากเลย นี่ร่างกายจะรับไม่ไหวแล้วอาจจะเกิดอาการบาดเจ็บได้นะคะ ถ้าใครปวดตรงไหนเป็นพิเศษนี่แจ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างค่ะ เดี๋ยวจะจะมาทำให้ทำคลิปให้เป็นพิเศษนะคะ แล้วเจอกันใหม่ไลน์หน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ